ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลเนาะ โดยการที่เราจะเป็นอัตมานั่นเอง <laughs> คือพระนั่นเองนะครับเนาะ เราจะมาสุ่มผลกัน สูตรนี้การันตีผลแดงสิบล้านผลไป ผลแรก อืม อืม ผลแรกว่าไงวัยรุ่น ฉีดแล้วแหละ อืม คอมมอนฉีดแล้วแหละ อยากได้สีอื่นบ้าง เฮ้ย ตามพอป่ะนี่ อย่าลือจะเหลืองแป๊ดแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย เหมาะ เหมาะกับพระเลยอะ <laughs> ผลพระ เออว่ะ ผลพระเหมาะกับพระ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับทุกคน นะครับ เฮ้ย แร่ แร่ติดต่อ อืม เริ่มต้นได้ดี อ๋อ ผลอะไรอะ จำไม่ได้ จำมันเถอะ วันนี้ก็สุ่มให้หมดตัวนะครับเนาะ ไม่เท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้โห ถ้าได้ผลแดงนี่คุ้มค่านะครับ มันจะได้ไหมแค่นั้นแหละ จริง โอ้โห สามผลแรกคือเกลือมาก ไปครับผลที่สี่ แร แร common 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 โอ้ สุดยอด สุดยอด ดีมาก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดู ผลเดียวกัน ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ไปครับผลที่ห้า common โอ้โห เฮ้ย โอเค แดง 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 <laughs> เดี๋ยว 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 ทุกคนเราต้องทิ้งผล common ออก เราเก็บผลสายฟ้าด้วย เดี๋ยวมันเห็นว่าเรามีของดีไง เออ นี่เรียง เรียง เรียง อย่าลืม มีหลักการ ไปครับ เดี๋ยว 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 จะหมดตัวเหรอ <laughs> จุดนี้แน่นอน รับประกัน วัยรุ่น เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาสีอื่นบ้าง โอ้โห โอ้โห ได้สองผลเนี่ย อืม ไปครับ ตักแตก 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 ตอนนี้ตอนมืดพอดีเลย อืม ฮ่อหรือว่ามันหรือว่ามันตอนมืดวะทุกคน มันเลยได้ผลกาก แน่นอนเลย อืม มั่ว มั่วเยอะนะเราเนี่ย ไป ผลที่เจ็ด ไม่น่าใช่เจ็ด น่าจะแปดนะครับ เออ รวมผลที่ทิ้งไปเมื่อกี้ ไม่รู้แหละผลไหนอ่ะ เฮ้ย สีเหมือนกันเลยครับ สีเหมือนกันเลย ช่างมันเถอะ ที่รู้รู้ว่าเกลือ แน่ๆได้ผลข้างขวานะ ข้างขวาเนี่ย อืม เนี่ยเนี่ย สีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ ฟ้าฟ้าน่ะ <laughs> ไม่เอา ไม่เอาสีนี้ โอ้ my god โอ้ my god ไปลองใช้เจมมาหน่อยคน อัดเกมแบบ โอ้ เงินมันหาง่ายไง เออ เอาเจมสุ่ม เกมอาจจะใจดี ดูที่จะดีไหม อ๋อ ไม่ได้แตกต่างอะไร ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ไม่นะ ไม่ เอิบเติบคอมมอน เฮ้ยเฮ้ย มาวะเยลลูหุ่นไฟเยลลู มาวะทุกคน ผลม่วงมาละเออขาดผลแดงเนี่ยเออมีทุกสีแล้วเนี่ย โลปีกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยดวงเริ่มมาว่ะ เยสกาวิตี้ครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผลม่วงเก็บใส่ตัว นี่นี่ทิ้งไป ทิ้งทิ้ง ทิ้งโอเค ไป นี่ให้มันเหลือแต่ผล คอมมอนนะครับทุกคนมันเป็นสูตรทุกคนต้องเอาไปใช้ เป็นไงได้ผลม่วงสองสองผลที่ต่อกันละอืม ถือว่ามาแรง มาแรงแซงนางโค้ง โค้งไปไหน โอ้โหหลุดโค้งตายหานอนถ้าได้แบบนี้อืมไป แลแล แลผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แลอีกแล้วแลอีกแล้ว common อีกแล้ว common อีกแล้วเฮ้ยผลหัวใจ ส่งหัวใจให้เธอ แล้วก็ออกมาเป็นสีแดงไป จังหวะนี้ครับทุกคนทุกคนรอดูผลสีแดงได้เลยอืม ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นอะไรสีแดงออกอยู่แล้ว บ่นพึมพำอะไรเนี่ยกูเนี่ย โอ้โหทำไมมันหนักแต่ผลนั้นเนี่ยไอ้เทาๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ทิ้ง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  โอ้โหสามผลละ ถือว่า top form ไป สมมติมันจะหมดตัวแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกินตัวไปเปล่า เฮ้ยไม่กิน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  จะเป็น noob ซะแล้วถ้ากินผลนี้ไปเนี่ย สุดปังนะทุกคนผลมาป่าหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่นะ ชัดเจนมากชัดเจนมากรอบนี้ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย เมื่อกี้ลองไงเมื่อกี้ test เมื่อกี้ test รอบนี้แหละของจริง ไป เออ ขอของดีๆหน่อย ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูทุกคนดูข้างล่าง top form top form top form ไว้ แล้วอ่ะไป อย่าลืม เห็นสีม่วงผ่านตาแล้วผ่านไป แล้วก็ปิดด้วยปิดด้วยอะไร เฮ้ยปิดด้วยปิดด้วยแร่ปิดด้วยแร่สีม่วงครับน้องๆผลอะไรอ่ะอุ้ยยังได้ไม่ซ้ำเลยผลแสงผลไฟ ผลกราวิตี้ยันลือ เอาเฮ้ยสุ่มตรงนี้ได้เหรอเยสระยะไกล หันหลังหันหลังให้ด้วยอืม ปิดทองหลังพระยันลือ อาตมาอยากได้ผลดีๆอ่ะขอหน่อยที่ เรียกว่าบุญไม่ช่วยตอนนี้เรียกว่าบุญไม่ช่วยละ ไป โทรัตนังพุทโธรัตนัง สังฆังรัตนังบทที่อะไรเนี่ยโอ้ยไม่ช่วย เฮ้ยอยู่ได้อยู่ทุกคน ได้ตั้งสี่รอบเดี๋ยวเดินรอบเดินรอบกันนี่ เดินรอบ เดินจงกรมเดินจงกรมเดินจงกรมต้องช้าๆดินี่เดินจงกรมสามรอบ เย้เดินจงกรม อ่ะรอบเดียวพอรอบเดียวพอ รอบเดียวก็บุญหนาเตอร์ละอืม บุญหนาเลยจังหวะเนี้ยไป หุย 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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคนรอบเดียวปุ๊บได้ common เลยเราต้องเดินครบสามรอบเฮ้ยไม่เดินไม่วิ่ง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 เออ เห็นไหมทุกคนเดินรอบนึงเนี่ย common เลย สามรอบเท่ากับสีแดงสามรอบเท่ากับสีม่วงโอเครอบแล้วคน สองรอบแล้ว สูตรไหนเนี่ยโอ้โห ตอนนี้บ้าละตอนนี้บ้าละโอเคครบสามรอบแล้วคน ไป ครบสามรอบแล้ว common common ขอ common หน่อย ได้สมใจเปล่า โอ้ยอ่ะ common เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละไม่ใช่แนวละไม่ใช่แนวละ เฮ้ยจะหมดตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เราว่าเราต้องทิ้งหมดสีม่วงว่ะครับทุกคน เดี๋ยวมันเห็นว่าไอ้ที่นี่มีผลสีม่วงอย่าให้มันอย่าให้มัน เชื่อผมทุกคน เกมมันเหลี่ยมเตอะไปรอบสุดท้าย สาธุ รอบสุดท้ายทุกคน อาตมาขอละ นะ เนซุโกจังไป <laughs> เห็นแววอ่ะทุกคน เห็นแวว common อ้าวเอ้อา common อีกแล้วบนอะไรอ่ะ เฮ้ย น้ำแข็ง น้ำผลสายฟ้าลืมไปสี สีเขียว โอเคนะทุกคนเรา ก็สุ่มไปเนาะสุ่มไปเงินห้าล้านแล้วก็เจมห้าเนาะก็ไม่เยอะมากแต่ว่า ก็ได้ผลม่วงมาตั้งสามผลผมว่าคุ้มคุ้มนะ คุ้มไหมคุ้มแหละเออ ผลสามผลนี่ก็แพงนะครับเนาะ ก็แพงอยู่แหละแต่ผมจำราคาไม่ได้แต่ว่ามันหลักล้านขึ้นหมดแล้วมั้ง เนาะ เยสหรูเตอะถือว่าหรูถือว่าหรู ก็เราได้ผลเขียวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผลสีเขียวมาเก้าผลครับเนาะ common หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ผล common ได้มาสิบสามผลครับโดยประมาณเนาะ ถ้านับผิดก็ขอขอโทษด้วยนะครับ และได้ผลม่วงมาสามผลก็คุ้มนะส่วนตัวว่าคุ้ม คุ้มเกินก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนเนาะอยากให้ผมแต่งตัวเป็นอะไรเยอะหรืออยากให้ใช้สูตรอะไรมาสุ่มผลก็บอกได้นะครับ เผื่อจะได้มาลองทำกันเผื่อได้ผลสีแดง ช่องเราต้องได้บ้างแหละสีแดงอ่ะสักผลก็ยังดีดูที่ผลอะไรใครบ้าง เออเมื่อกี้เราสุ่มได้ผลอะไรบ้างครับทุกคน อ๋อผลที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ไม่มีขายจากผลอะสงสัยแรเกินอะอืม แรเกินหรือกากเกินมันก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน เจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเนาะ อัตมาไปแล้วนะทุกคน